โอเคนะ อยู่กับช่องวีซ่าทีวีผมวันนี้ผมจะพามารีแล้วผมจะพามา ดูคู่หูผม ดูคอกชั่นอาอาวุธแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ตัวละครนะ เออ ผมจะพาไปดูทั้งหมด ไม่ ผมจะพาไปดูที่อาวุธก่อน แบบ นี่ skin ปืนแรกคือ skin ปืนนี้เนาะอันนี้ผมปรับไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับกราฟิกให้มันมันโหดแป๊บ แป๊บเด้อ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  กันอ่า เดี๋ยวเด้อทำไมจู่ๆมันเป็นอย่างนี้อ๋อ การฝึก นี่การฝึก มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิม เออเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนละกันนะครับมานี่เข้าไปดูหาอาวุธก่อน มันอาจจะเลอะเลอะทะทะไปหน่อยนี่ skin ปืนแรกนี่ก็ปืนเก่านะ skin ปืนแรก คือ ถ้าเกิดเพราะบ้านผมบ้านผมพายุเข้าถ้าเกิดมีเสียงอะไรมารบกวนขออภัยด้วยนะครับ เออเปิดเสียงดังๆด้วยแหละ เพราะว่า เสียงเบา skin ปืนแรกคือ skin เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอส หนึ่งเก้า ปืนประจำตัว Kelly The Ruby นะทุกคน บวกระยะหนึ่งและความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งนะ ปืนต่อไปนะทุกคนคือ เอ เค มังกรนะครับเออ เอ เค ไม่รู้ว่าผมคือเขาเห็น คือ เอ เค มังกรนะแต่ว่า มันมันเรียกได้สองอย่างหรือเปล่าทุกคน เอ เค มังกรกับ เอ เค ดากอนต่อไปก็เป็นเดี๋ยว นี่ผมจะบอกนี่ damage บวกหนึ่ง อัตราการยิงบวกหนึ่งและความเร็วการเคลื่อนที่สองเออ มันได้เติมนะอันนี้ ต่อไป skin เอ เค อันนี้ขาว บวกดาม คือ เอ เค skin เอ เค นะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ บวก damage สองอัตราบวกอัตราในการยิงหนึ่งลด magazine หนึ่ง ผมว่าการเนี้ยอันนี้ดีกว่าตอนเลเวลหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดอันนี้เลเวลสอง อันนี้จะดีกว่าอันนี้ ต่อไปคือ skin ปืนนี้นะ เอ เค สี่เจ็ด เอส สอง เอส สองศูนย์ บวกแม่นยำหนึ่งลดความเร็วการ reload หนึ่ง ต่อไปก็ เป็นเจ้าสกาลาการเออสกาน้ำ สกาสการ บวก damage สองลดลดระยะหนึ่งบวก damage เอ๊ะไม่ใช่ดิแม่นยำหนึ่ง อันต่อไปก็คือเจ้านี่นะ อันนี้ก็ก็เป็นกล่อง damage บวกหนึ่งอัตราการยิง บวกสองลดลดระยะหนึ่งอันนี้ เป็นเสือธรรมดา ต่อไป เอส เค เอส เออนี่ปืนเดียว อันนี้คือปืนตรงตอนผ่าพิภพไททันเด้อ เอส เค เอส นะทุกคน บวก magazine สองลดลดความแม่นยำหนึ่ง สกาก็บวก damage สองลด magazine หนึ่ง เอ็กแปดนี่มีสองอันเด้อ เอาตั้งแต่เอาเอาตั้งแต่นี้บวก damage สอง ลดระยะหนึ่งเอ๊ะบวกระยะหนึ่งลด magazine หนึ่ง อันนี้ก็เป็นอัตราการยิงสองลด magazine นี่ถาวรเด้อบอมีเช่านี่อันนี้คือบวก damage สอง บวกระยะหนึ่งลดความเร็ว reload หนึ่ง ต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนี้นะ คือ อ่าบวกดาเอ้ยบวกแม่นยำหนึ่งลด magazine หนึ่งเด้อ โอเคไม่มีละต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้นะบวกอัตราการยิง อัตราอัตราในการยิงสองลด magazine หนึ่ง เอ็ม พี ทองก็ ระยะหนึ่ง ลด magazine หนึ่งอันนี้ก็เออเดี๋ยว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 มันข้ามแล้วมันข้ามแล้วนี่ไง นี่ก็บวก damage สองลด เอ้ยบวกเออบวก damage สอง บวกระยะลดความเร็ว นี่ต่อไปก็ทอมสันเด้อนี่ทอมสันทอมสันถาวร นี่อันนี้คือ อัตราในการยิงหนึ่งลด ระยะหนึ่งแม่นยำหนึ่ง นี่คือถางอันนี้คือทองถาวร ก็ระยะสองลดความเร็วเอ้ยความเร็วการ reload หนึ่ง magazine ลดหนึ่ง ไปตรงนี้เด้อนี่นี่นี่ซองไฟ damage สองลดแม็ก ลด อัตราในการยิงหนึ่ง แม็ก magazine บวกหนึ่ง นี่คือเจ้าตัวนี้นะ คือบวก damage สองลดแม่นยำอันนี้ก็ บวก magazine อัตราในการยิงลดหนึ่ง ต่อไปเจ้านี่ คือ damage หนึ่งลดระยะหนึ่งแม่นยำหนึ่ง อันนี้ก็คือ Barrett ทอง damage หนึ่งความเร็ว reload หนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลดหนึ่ง ก็ไหนวะตรงไหนอีกวะ ตรงไหนวะ อ๋อนี่ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อย บวกระยะหนึ่งลดความเร็ว reload หนึ่ง ก็เป็นนี่มีด คือก็เป็นมีดนี้แหละต่อไปก็นี่หมัดไม่มีไม่มีซากหมัด เบิร์ก็เป็นแค่นี้ไอวอลก็ไม่มี แต่อันนี้คือนี่ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า skin ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เด้อถาวร บวก magazine สองลดความเร็ว reload หนึ่ง อืมใช้ได้ต่อไป Glock กล็อกชั่นกล็อกชั่นเลยกำลังเข้าด้วยทุกคนใจเย็นใจเย็น ท่าทางมีแค่สี่ท่า อ่า กระเป๋าสะพายนี่ อันนี้คือของ ของดวงใจพาหนะ แอร์บอร์ดแต่ผมใช้แอร์บอร์ดอันนี้นะ เพราะผมว่าอยากใช้อันนี้ อยากใช้อันนี้ ต่อไปก็ร่มชูชีพ พื้นหลังก็เยอะหน่อย เนี่ย พื้นหลัง รูปมีแค่นี้ ตราสกายวิงแค่นี้ ไม่อยากเติมใส่ฟรี ต่อไปแต่งตัวนะคน นี่พาพิภพไททัน นี่ ชุดเดี๋ยวผมจะรีวิวหมวกไปก่อนแล้วกัน นี่คือทรงผมพาพาพิภพไททันเด้อ อันนี้ก็ หมวกขาว ชุดโกโลย่อ อันนี้ยมทูต อันนี้คนป่า อันนี้คือ หมวกธรรมดา อันนี้คือหมวก หมวกอะไรไม่รู้ อันนี้ผมธรรมดาเด้อ เดี๋ยวเราจะ ใส่ใส่ผมให้มัน นี่ต่อไปก็ถัง นี่ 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 นี่แค่นี้ ใบก็เสื้อ เสื้อเนี่ยก็มีพาพิภพไททันมีนี่มีนี่เดี๋ยว นี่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  นี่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  นี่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  ยังเหลืออีกเด้อ ต่อไปก็กางเกง มีพาพิภพไททันนี้ อันนี้ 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 เอ้ย อันนี้ รองเท้า อันนี้ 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 เดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมเอาใหม่ก่อน เพราะว่าไอ้ตรงนี้มัน เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อน เริ่มใหม่ นี่ขา นี่ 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 อ่ะ แค่นี้แหละ ตรงนี้ไม่มี อื่นๆก็มีเยอะ อันนี้หนึ่งอัน ตั๋ว ตั๋วแบบถ้ามันลดนิดนึงแปดสิบ อ่า สอง ตั๋วลดหนึ่งร้อย มีแปด ก็โทเค็นแรงสองพันหกร้อยห้าสิบสาม อันนี้ บัตรแดงก็ยี่สิบหก อันนี้คือ ตัวนี้ที่ผมเพิ่งสอนไปเมื่อเมื่อวาน เป็นการ์ดทองแปดสิบหก อันนี้ โทเค็นแรงสี่ ร้อยหกสิบ อันนี้มีบัตรสิบ มีอันนี้ ไอ้พวกนี้ทุกคนก็ยังจำได้อยู่เนาะ แต่งตัวใหม่ก่อน แม่งแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมแต่งตัวเป็นตัวนี้ดีกว่า หล่อเท่ ปรับที่ตัวละครนั่น ตัวละครถาวรจริงๆนะ มีชิโร่ แม็กซิม แคลเล่ กา แอนดรู ลอล่า พาโลมา ก็แล้ว แล้วก็ แล้วก็วูฟล่า แล้วก็มิเกล แล้วก็ มิชา โอลิเวีย แค่นี้แหละ อดัมกับเอวาไม่นับนะ ต่อไปแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ อ๋อ เออว่ะ ข้ามตอนไปเฉยก็มีแค่น้องเมียว ร่างเต็มแบบไม่มีสกิน <laughs> นี่ผมพาไปดูโอ้ย คือเราเยอะเด้อ นี่ไงไอ้ไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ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  ได้ถาวรเด้อ อันนี้คือได้ถาวรนะ เอาเอาสูตรผมไปใช้ได้นะ เนี่ยสูตรผมไปใช้ได้ เอาอันนี้อันนี้ออกสูตรผมใช้ได้ไดมอนด์ ขี่ม้าไม่อย่างเท่ อืม โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดี